ก่อนที่เราจะเริ่มเดินสายไฟนะครับ เราก็ต้องเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ วัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ ซึ่งอุปกรณ์พื้นฐานที่ต้องใช้ก็จะมีไขควงนะครับ ไขควง คีมตัด คีมปอกสายนะครับ คีมปอกสาย คีมย้ำสายนะครับ แล้วก็หางปลา หางปลาแบบเสียบ ตัวนี้จะเอาไว้เสียบในตัว magnetic นะครับ แล้วก็สายไฟ สายไฟที่เห็นมีหลายสี ผมต้องการที่จะแยกสีให้ดูง่ายนะครับ อาจจะไม่ต้องใช้สีของสายไฟเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ แค่ขอให้แบ่งเป็นเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ก็ได้นะครับ ผมจะมีสองขนาดก็คือจะมีเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ เส้นใหญ่สำหรับใช้ประเภทงานที่มีกระแสไฟฟ้าวิ่งเยอะ เช่นปั๊มฉีดน้ำนะครับ เส้นเล็กก็จะเป็นไฟที่ใช้สำหรับการควบคุม ก็จะไม่ไม่ได้ใช้กระแสไฟเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินสายไฟกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากเบรกเกอร์นะครับ ในขณะที่ดูวิดีโอควบคู่กันไปก็ขอให้ปริ้นไฟล์วงจรนะครับ ที่ผมส่งให้ปริ้นใส่กระดาษ เอ สาม ปริ้นออกมาเป็นภาพสีนะครับ มันจะได้ชัดเจน หรือจะเปิดใส่จอโทรศัพท์ แล้วก็ขยายดูไปทีละเส้นก็ได้นะครับ ดูควบคู่กันไปในขณะที่ทำการไวริ่งสายนะครับ จะได้เกิดความถูกต้องนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาด โอเค ผมจะกำหนดให้เส้นลายนะครับ เส้นไฟอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็เส้น neutral อยู่ฝั่งขวา แล้วก็สาย ground ผมจะเอามาลงที่ terminal ตรงนี้นะครับ เส้นลายนะครับ มาที่ magnetic ก่อน อันนี้ผมจะใช้คีมย้ำตัวนี้ ย้ำหางปลาเพื่อที่จะเสียบเข้าไปที่ ตัว magnetic ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมย้ำเสร็จแล้ว จะได้ถ่ายวิดีโอได้เร็วขึ้นนะครับ ผมจะวางไว้ข้างๆแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า สายที่จะมาเข้าตรงนี้ก็จะมีหลายเส้นนะครับ ที่จะมาเข้าเส้นลาย อันนี้ก็คือลายมาเข้า magnetic ฝั่งขาเข้า แล้วก็ฝั่งขาออกที่จะมาที่ปลั๊กไฟตรงนี้นะครับ ผมจะเอาปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ อันนี้คือเส้นลาย เวลา magnetic ทำงานนะครับ ไฟจะมา ที่ปลั๊กไฟนะครับ รอเส้น neutral อีกเส้นหนึ่งสำหรับเส้น neutral นะครับ ก็จะมาที่ปลั๊กไฟนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาเข้าตัวปลั๊กนะครับ ที่ตัวปลั๊กมันจะมีสัญลักษณ์บอกไว้นะครับ มันจะมีเขียนว่า L กับ N ให้เอาเส้นสีเหลืองนะครับ ที่เป็นเส้นเส้นไฟเส้นลาย เอาเข้า L แล้วก็เอาเส้นสีขาวนะครับ ซึ่งเป็นเส้น neutral เอาเข้า N ส่วนเส้นสีเขียวนะครับ ก็จะเอาเข้าตรงสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เส้นกราวตรงกลาง เดี๋ยวผมจะเอาเข้าเลยนะครับ แล้วก็ มีเส้นกาวอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะมีสามเส้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือปลั๊กที่จะเอาไว้สำหรับ เสียบปั๊มนะครับ อันนี้ผมจะล็อกเลยนะครับ ดูแล้วก็ค่อยๆทำตามช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ถ้าได้ บอร์ดแรกหลังจากนั้นเราก็จะง่าย ผมก็จะค้างไว้ก่อนนะครับ รอเอาเข้าพร้อมกันกับเส้นอื่น เดี๋ยวผมจะเอาเส้นกราวก่อนนะครับ ต่อไปเราจะเดินเส้นกราวจาก terminal มาที่ power supply นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู แล้วก็ power supply มีสองตัวนะครับ ก็จะคร่อมกัน สายกาว พ่วงนะครับ พ่วงใส่กันเลยนะครับ แล้วก็เก็บสายนะครับ ทีนี้สายกาวสองเส้นนี้ ผมจะพัน แล้วก็เอาเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็เก็บสายเลยนะครับ เส้นต่อไปเราจะเดินเส้น นิวตันนะครับ เส้นสีขาวตัวนี้นะครับ ก็จะเดินจาก เบรกเกอร์ ตรงนี้นะครับ พ่วงมาที่ ขั้ว N ของ power supply แล้วก็ขั้ว N ของ power supply ทั้งสองตัวนะครับ เก็บสายเลยนะครับ ถ้าไม่เก็บสายเนี่ยมันจะเกะกะมาก แล้วก็จะเอาเข้าพร้อมกันกับสีขาวเส้นใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็จะพันใส่กันเลย จุดนี้ต้องขันให้แน่นนะครับ ต้องเอาเข้าดีๆนะครับ ขันแน่นแล้วก็เช็คดึงสายดูนะครับว่าแน่นจริงไหม สาย neutral เส้นขาวนะครับ มาถึงตรงนี้แล้ว ผมจะพ่วงสาย neutral ลงมาไว้ที่ terminal ตรงนี้นะครับ ดูตามแบบเทียบกันนะครับ โดย terminal ตรงนี้ผมจะใช้ busbar ตัวนี้นะครับ ตัดสี่ชุดเอามาวางที่นี่นะครับ เพื่อพ่วง neutral นะครับ จากขาที่หกนะครับ นับจากซ้ายมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็พ่วงสาย neutral นะครับ สาย neutral ผมจะพ่วงเอาจากตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นเล็กนะครับ เส้นใหญ่มีแค่สีเหลืองแล้วก็สีขาวตัวที่เดินเข้าปลั๊กนะครับ นอกนั้นจะเป็นเส้นเล็กหมดเลยนะครับ สเต็ปถัดไปนะครับ เราจะเดินสายเส้นลายเพื่อที่จะมาจ่ายให้ power supply นะครับ เราจะเดินสายเส้นลายมาที่ power supply ตรงนี้นะครับ ต่อไปผมจะเอาเส้นลายเส้นเล็กนะครับ สีแดง <coughs> กับเส้นใหญ่สีเหลืองนะครับ เอาเข้าเบรกเกอร์ด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็จะพันใส่กันนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าไม่แน่นมันจะร้อนและสายมันจะเปื่อยนะครับ